มากันที่ข่าวใหญ่อีกข่าวนึงค่ะนั่นก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะคะข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่วันนี้เป็นประเด็นพาดหัวอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนั่นก็คือเรื่องของการลดโทษหรือว่าการนิรโทษกรรมให้กับผู้ต้องหาคดีทุจริตแหละค่ะโอ้ปรากฏว่าเป็นความเคลื่อนไหวใหญ่ที่ตอนนี้นะคะมีการเคลื่อนไหวกันออกมาอย่างกว้างขวางเลยทีเดียว และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องนี้เนี่ยทางองค์กรต่อต้านการคอร์รัปชันหรือว่า ACT เขาก็ออกแถลงการเลยค่ะ คัดค้านการลดหย่อนผ่อนโทษให้กับผู้ต้องขังคดีคอร์รัปชันแล้วก็มีการเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ยึดหลักเกณฑ์การอภัยโทษของปี 2559 เนี่ยกลับมาบังคับใช้อย่างเคร่งครัด แล้วก็กำหนดหลักเกณฑ์นะคะอย่างชัดเจนในกระบวนการให้อภัยโทษการลดหย่อนผ่อนโทษการพักโทษรวมทั้งให้กำหนดเพิ่มเติมถึงข้อห้ามที่เข้มงวดอย่างยิ่งค่ะสำหรับคดีคอร์รัปชันร้ายแรงแล้วก็มีโทษรุนแรงโดยเสนอให้นายกรัฐมนตรีนั้นทบทวนในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนปรากฏล่าสุดคุณผู้ฟังเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีค่ะก็ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีท่าทีออกมาอย่างชัดเจนว่าผมได้นำเรื่องนี้มาทบทวนหลายวันที่ผ่านมาและที่ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้ก็เป็นเพราะว่าต้องขอศึกษารายละเอียดในหลายเรื่องทั้งกฎระเบียบของกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์แล้วก็พรบนิรโทษกรรมซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าการคัดกรองตรงนี้มันก็กำลังทบทวนนะคะศึกษากันอยู่แล้วค่ะนะคะนายกก็บอกว่าก็กำลังทบทวนศึกษากันอยู่ว่าจะมีรายละเอียดอะไรที่มันไม่เหมาะสมไหม คือบางทีเนี่ยเรื่องเก่ากำหนดเอาไว้ไม่ได้กำหนดชัดเจนว่าความผิดเสียหายมากน้อยอะไรยังไงไม่มีตรงนี้เรื่องของการทุจริตเข้าเกณฑ์ในการพิจารณาแต่ว่าก็ต้องดูว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้เนี่ยมันมีความเหมาะสมไหมที่จะต้องแก้ไขตรงนี้หากไม่เหมาะก็ต้องปรับแก้กันใหม่ปีที่ผ่านมามีการนิรโทษกรรมปีละ2ครั้งมาแล้ว2ปีต้องดูว่าจะทำยังไงในบางกรณีมีความแตกต่างมีผลเสียมีความเสียหายต้องไปแก้ไขกฎระเบียบตรงนั้นซึ่งนายกรัฐมนตรียังบอกอีกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของพรบที่อาจจะมีการแก้ไขบ้างแต่ก็ยืนยันว่าจะแก้ไขปัญหานี้ให้ดีที่สุดอย่าให้เกิดปัญหาความวุ่นวายขึ้นในตอนนี้ทุกอย่างมีกฎระเบียบทั้งนั้นศึกษารายละเอียดแล้วมีอีกหลายตัวทั้งนักโทษชั้นดีนักโทษชั้นเยี่ยมมีการลดโทษจำนวนเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้ว่าในแต่ละปีเนี่ยถ้ามีการนิรโทษกรรมนั้นจะสามารถนิรโทษกรรมได้กี่ครั้งไม่ได้เขียนตรงนี้เอาไว้เลยต้องมีการทบทวนกันใหม่ทั้งหมดเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งทางคุณจรัญ ภักดีธนากุลค่ะผู้อำนวยการหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะให้สัมภาษณ์เอาไว้เนี่ยนะคะ ต่อกรณีนี้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ที่กระทบต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศค่ะเพราะว่ากว่าจะตัดสินคนที่ทำผิดได้เนี่ยมันต้องตรวจสอบไต่สวนสืบสวนนานหลายปีเพื่อไม่ให้กล่าวหาใส่ร้ายคนที่สุจริตแล้วก็ต้องรู้ธรรมชาติของคนเกเรด้วยหากไม่จำนนด้วยหลักฐานจะมีช่องทางหาทางออกไปเรื่อยต้นเหตุเนี่ยมาจากการบริหารโทษไม่ใช่ทำตามใจชอบต้องทำให้ถูกกฎหมายจึงอ้างกฎหมายและระเบียบการบริหารกิจการใดเนี่ยไม่ใช่เอากฎหมายอย่างเดียวแน่นอนต้องไม่ผิดกฎหมายเป็นสำคัญ พวกฉลาดเนี่ยทำถูกกฎหมายแต่ระบบคุ้มครองสังคมต้องดูต่อไปด้วยว่าฝ่าฝืนเนี่ยสำนึกของสุจริตของสังคมหรือไม่ คุณจรัญยังบอกอีกด้วยนะคะว่าการยกร่างพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษไม่ต้องโทษนะคะหน่วยงานเพราะรัฐมนตรีเป็นคนยกร่างค่ะเสนอให้คณะรัฐมนตรีแล้วก็ให้ความเห็นชอบแต่ยอมรับว่าครม.ต้องพิจารณาเป็นร้อยเรื่องพิจารณาแบบไฟลนก้นเมื่อพิจารณาเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าปล่อยคนจนคนยากเป็นทานบารมีแต่กรณีที่จะขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยคือนำพระราชอำนาจมาใช้ควรจะตรวจสอบรายละเอียดไม่ใช่ขอเป็นการทั่วไปและจะต้องกลั่นกรองตรวจสอบในเหตุผลที่สมควร อย่างคดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองที่ทำลายประเทศมากกว่าคดียาเสพติดและทำให้ประชาชนทุกข์ยากแสนเข็ญมากกว่าเพราะฉะนั้นคดีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยต้องเคร่งครัดมากกว่าคดียาเสพติดที่มีเงื่อนไข อย่างคดียาเสพติดเนี่ยยังมีการขอรอบเว้นรอบแต่คดีทุจริตเนี่ยมีทุกรอบคนที่โกงแล้วก็จับได้ชัดๆเนี่ยมีโทษจำคุก50ปีแต่ลดลงมาเหลือ6ปี10ปีแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมีที่ไหนในโลกจำคุกมา4ปี4เดือนขออภัยโทษได้4รอบ หากเป็นการบริหารนะคะที่ไม่ใช้ good governance แบบนี้มันเป็น bad governance แบบนี้ต้องแก้ไขไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะมีแต่คนแย่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกันหมดผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องดูแลเพราะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งหรือว่ามาจากการรัฐประหารต้องดูแลประเทศ ทางคุณจรัญเสนอแนวทางแก้แล้วค่ะว่าให้ใช้ช่องทางผู้ตรวจการแผ่นดินตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 230 วงเล็บ 1 เพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเลยค่ะในพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษนั้นขัดกันกับรัฐธรรมนูญในมาตรา 50 วงเล็บ 10 และมาตรา 63 โดยกรณีนี้ศาลรัฐธรรมนูญต้องรับเพราะเป็นการออกพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา 175 และถ้าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญจริงจะถูกตีตกแต่กรณีนี้หาใช่นะคะตามช่องทางและศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายังไงต้องเคารพในอิสระและความเป็นกลางของสถาบันตุลาการของชาติด้วยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยว่ากฎหมายในชั้นพระราชกฤษฎีกาเนี่ยขัดกับรัฐธรรมนูญอย่างเช่นพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งหลายครั้งขัดรัฐธรรมนูญทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเพราะฉะนั้นช่องทางนี้เป็นไปได้และไม่กระทบกระเทือนพระองค์เพราะไม่ใช่กระแสรับสั่งเป็นการบริหารโทษของฝ่ายบริหารที่คานอำนาจของฝ่ายตุลาการผมเชื่อว่าคำวินิจฉัยนี้จะกลายเป็นบรรทัดฐานเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีกในอนาคตแต่ผลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยตามพระราชกฤษฎีกาที่ประกาศใช้ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เพราะตามกฎหมายห้ามย้อนหลังในทางที่เป็นโทษและเมื่อวานนี้คุณผู้ฟังปรากฏว่าในการประชุมวุฒิสภาค่ะที่มีคุณสุภชัยสมเจริญนะคะรองประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานในการประชุมเนี่ยได้มีวาระตั้งกระทู้ถามด้วยวาจากรณีการลดโทษให้ผู้ต้องขังคดีจำนำข้าวโดยทางคุณวันชัยสอนสิริค่ะสวได้ถาม ได้ถามคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกรณีผู้ต้องขังเนี่ยออกจากเรือนจำเร็วเกินไปและก็การลดโทษนะคะในกรณีของผู้ต้องขังคดีจำนำข้าวที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศหลายแสนล้านบาทแล้วก็มีคนตายจากคดีนี้เป็นสิบๆคนเนี่ยศาลตัดสินจำคุกแรงมากแต่ว่ากรมราชทัณฑ์ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีมาตรการในการลดหย่อนผ่อนโทษและการจัดลำดับชั้นนักโทษเพื่อเข้าสู่กระบวนการนี้อย่างไร คนไทยคิดว่าคนที่ทุจริตต้องถูกลงโทษอย่างสาสมแต่ว่าการลดโทษแบบนี้เป็นการกระทำการเหมือนกับตบหน้าคนไทยทั้งประเทศ การทำงานของรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปล้วงลูกแต่ว่ามีคำพูดมาโดยตลอดว่า คนมีเงินคนมีอิทธิพลคนมีอำนาจไม่ติดคุกถึงติดคุกก็ติดสบายคนจนมีแต่ติดจนถูกขังลืมกระบวนการภายใต้กำกับของรัฐมนตรีเนี่ย ไปกำกับดูแลกระบวนการเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนยังไงกว่าที่จะเอาคนพวกนี้มาเข้าคุกได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องทำงานหนักมากแต่ว่ากรมราชทัณฑ์กลับไปลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลและมีคนพูดว่าคนพวกนี้เป็นพวกเดียวกันกับรัฐมนตรี ที่เคยเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีมาด้วยกัน นี่แหละค่ะเมื่อวานนี้ทางตัวของสว วันชัยเองก็ถามแบบตรงไปตรงมาเนี่ยนะคะซึ่งทางคุณสมศักดิ์ก็ชี้แจงเลยค่ะบอกว่าท่านกล่าวหาและกระแนะกระแหนเหมือนว่าผมกระทำผิดซะเองผมมารับตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรมได้บริหารความยุติธรรมในทุกชั้นทุกแนวทางหรือผู้คนที่มาร้องเรียนเนี่ยผมก็ปวารณาตัวว่าจะแก้ปัญหาทำให้เกิดความยุติธรรมให้ประชาชนพึงพอใจทั้งที่ผู้คนอาจจะไม่ได้หวังว่าผมจะทำหน้าที่รัฐมนตรีด้านสังคมได้ยังไงแต่ผมก็มั่นใจในการทำหน้าที่สิ่งที่ได้ดำเนินการไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามแนวทางและครรลองต่างๆซึ่งมีการปฏิบัติมาตั้งแต่ปี 2549 จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 105 ปีที่มีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษผู้ต้องขัง 52 ฉบับซึ่งแนวทางนี้ก็แบ่งออกเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อแยกแยะประเภทของโทษซึ่งได้ดำเนินการอย่างชัดเจนในรูปแบบของเอกสารแล้วก็มีการปรับปรุงมาเป็นลำดับที่ผ่านมาผู้ต้องขังเขาก็ประทับใจในการทำงานของกรมราชทัณฑ์ในการพักโทษแต่ละครั้งแต่ละคราวผมเห็นแต่มีคนก็ชื่นชมยินดีผมเพราะไม่ต้องมาเสียเงินซึ่งหลักเกณฑ์ในการลดโทษก็คือคดีอาญาทั่วไปในชั้นเยี่ยมลดโทษ1ใน2ชั้น และก็ดีมากลดโทษ1ใน3ชั้นแล้วก็ดีลดโทษ1ใน4ชั้นกลางก็ลดโทษ1ใน5คดีอาญาร้ายแรงก็อย่างเช่นความผิดต่อเจ้าพนักงานตำแหน่งหน้าที่ในส่วนนี้ชั้นเยี่ยมก็ลด1ใน3ก็มีการไล่เรียงกันออกมาเลยนะคะก็มั่นใจว่ากระบวนการทุกอย่างนั้นโปร่งใสแล้วก็พร้อมที่จะให้มีการตรวจสอบด้วย